โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยครับผมจะต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับแล้วก็พบกับผมนะครับ Sycose Chanel กันอีกแล้วเช่นเคย ก็นะครับในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำการ สร้างบ้านนะครับคุณผู้ชมนะแต่มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่า โอเคถ้าเป็นจานเราตัวนี้เวลร้อยห้าเนาะเดี๋ยวเราทำการเคลียร์ออกแล้วกัน โอเค อ่ะก็นะครับผมว่าจะพาคุณผู้ชมไปสร้างบ้านซึ่งบ้านที่เราต้องการเนี่ย ก็จะมีลักษณะ ไม่แน่นอนนะครับเป็นที่พักตรงใหม่ก่อนแล้วกันเป็นการสร้างบ้าน เสริมเติมแต่งไปด้วยนะครับอ่ะก็ดูก่อนว่าเราจะสร้างกันแบบไหนอุปกรณ์ตอนนี้เราก็เริ่มจะค่อนข้างมีนะครับอ่ะก็ เราก็ควรมีที่พักแบบเป็นแหล่งหลักเอออยู่แบบ เป็นแหล่งเป็นหลักแล้วอ่ะ โอเค ก็คือตรงนี้นะครับเราก็อยู่อยู่หรอกแต่ว่า คือแบบมันมันก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็แบบ location ก็ยังไม่ค่อยดีใช่ปะ นั่นแหละเราก็จะหาที่อยู่ดีๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย เคลียร์มาหน่อยลูกเคลียร์มาหน่อยเคลียร์มาหน่อยเออนั่นแหละ เคลียร์ไปเคลียร์ไป เดี๋ยวพ่อขอขุดเหล็กขุดหินอะไรไปก่อน เผาไว้ โอเค เราก็จะทำการนอนแล้วก็พรุ่งนี้จะพาผู้ชมเนี่ยไปทำการ หาที่อยู่ใหม่นะครับ บ้านก็จะสร้างเป็นลักษณะของไม้นะครับ จะไม่สร้างหวือหวาอลังการงานสร้างหรูหราอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมนะก็จะอยู่พอดีพอเพียงพอกินพอใช้พอมีพออยู่นะครับ โอเค อ่ะบ่นอะไรของผมวะเนี่ย โอเคไลฟ์ไฟ โอเค ไลฟ์ไฟ อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวรับของก่อนได้ชาร์ปมานะครับอ่าเป็น ยางของต้นไม้นะครับ อ่ะ ก็ดีอยู่ดีแหละในระดับหนึ่งแหละ โอเค โอ้เนื้อเยอะมากเลย เก็บไว้สักนิดนึงแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวป้อนเนื้อลูกก่อนให้เลือดอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน ดีกว่าเนาะ สี่พัน ดีกว่า อ่ะ สี่พันห้าร้อย พอเลย โอเคพอละเดี๋ยวไปนอนกันนะครับผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางนะครับ ตรงนี้ถือว่าสร้างไว้ สร้างไว้นั่นแหละก็เผาเหล็กไว้นะครับผู้ชมนะอนาคตอาจจะได้มาเอาขี่ไอเจนทวิตมา ซึ่งไอเจนทวิตมันน่าจะเดินทางไม่ไหวครับเพราะว่ามันไกลเกิน บินค่อนข้างช้า บอกเลยโคตรช้าโอเคนอนกันหิวน้ำอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหจะสร้างเสร็จไหมเนี่ยบ้านเนี่ย โอเคไปกินน้ำก่อนดีกว่า นกมานี่เลยนกมานี่เลย โอเคมา ก็สำหรับซีรีส์ร้อยวันนะครับที่มีคอมเมนต์มาเนี่ยก็ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างในการทำเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมนะซีรีส์เอ่อตัวนี้ปูตอนเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วอ่ะจะไปซีรีส์ร้อยวันก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างโคตรจะนานนะผมบอกเลย ต้องว่างจัดๆอ่ะ เออ อันนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะครับอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานหลายวันหน่อยเล่นไปเป็นวันๆไปนะครับ อ่ะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเลยไหม ไม่พกเหล็กพกอะไรไปหน่อยหรอเพราะว่าเหล็กก็ต้องใช้งานนะ อืมนี้ drop ไป โอเค เอาเหล็กมา เหล็กพอไหมอันนี้ หนักไหมลูก หนักอะไร โอเค หนักมาก ตอนนี้หนังที่ตัวเรามีสี่ร้อยกว่าชิ้นนะครับโอเค drop item ทั้งหมดเอาตัวนี้ใส่เข้าไป เอาไปมาร้อยชิ้นนี่แหละน่าจะเพียงพอละอ่ะโอเคเดี๋ยวผมโอเค สำหรับการจับอาร์เจนทวิตนะครับก็รอกันไปก่อนนะครับยังไม่ได้จับหรอก เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขนเหล็กขนอะไรนะครับ เพราะว่าโอ้ยเหนื่อยไว้จังวะลูกอืม พ่อกำลังคุยเลย โอเค งั้นพัก stamina ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะก็คือจุดอ่ะเห็นหินกลางๆภูเขานั้นไหมคุณผู้ชมนั่นแหละ ประมาณตรงนั้นแหละ ผมคิดว่านะ อืม location จุดนั้นก็น่าจะค่อนข้างดีแหละอ่ะโอเคไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะ หรือว่าเราจะสร้างเป็นตรงนี้ดีคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะไม่อันตรายนะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ เออตรงนี้ดีนะคุณผู้ชมวิวดีซะด้วย อืมตรงนี้ดีไหม อุ้ยดีจัดคุณผู้ชม ว่าโคตรดีอ่ะ หรือจะเอาตรงนี้ดีวะ การจับสัตว์อะไรก็ง่ายอ่ะ เอาเป็นว่านะครับผมเปลี่ยนจุดแล้วกันผมอืม มาตรงนี้ดีไหมดีไหมดีดีไหม เดี๋ยวเลือกก่อนเลือกก่อน มีเวลาให้เลือกอยู่ เรียบยาตรงนี้เวลอะไรหกสิบ โอ้ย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 คุณผู้ชม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเรียบร้อย เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้น่าจะสร้างดีอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนดีกว่า ก็คือจุดที่ผมอยากจะสร้างจริงๆไม่ใช่จุดนี้หรอก ตรงนี้ก็ดีแหละแต่มันเป็นพื้นที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าไหร่ จริงๆเราควรสร้างใกล้ๆแหล่งน้ำเลย อ่ะ เผื่อจะต้องการเพาะปลูกอะไรต่างๆเนี่ย ตรงกลางตรงนี้จะไม่ปลอดภัย ตอนนี้ยังจะไม่ปลอดภัยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตรงนั้นแหละปลอดภัยสำหรับผม เออหรือว่าเราสร้างตรงนั้นก่อน อ่ะเอาเป็นว่านะครับผมจะสร้างตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นขยายขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะเพราะว่าภูเขานี้มันมีทั้งพวกอัลโลซอรัสนะครับเดี๋ยวผมขอดูเดินทางดูก่อน มันมีอัลโลซอรัสนะครับแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายนะครับทีเร็กอะไรก็น่าจะมี สัตว์อันตรายมีเยอะเนี่ยเนี่ยผมว่าจะมาสร้างอยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวอนาคตผมมีของอะไรฟูๆก่อนผมมาสร้างตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้นะครับยังไม่ได้เห็นไหมสัตว์อันตรายเยอะแยะมากมายเลย อัลโลซอรัสต้นเกมก็น่าอยู่นะน่าน่าจับน่าโดนนะ โอเค งั้นเอาเป็นว่าเราสร้างตรงนั้นก่อนแล้วกัน เพื่อเป็นสถานที่เริ่มต้นจุดที่ดีที่สุดของเรานะครับ อ่ะ สมมติถ้าเราอยาก เอ่อเนี่ยผมอาจจะไปล้อมตรงนี้นะครับเพื่อทำการปลูกผักอะไรต่างๆนะครับอ่ะตรงนี้สไปโนอยู่ไหน อยู่น้อยจังวะขอ เอาหน่อยไหมหนู มาดิ โอ้โหเรียบร้อย เนี่ยเนี่ยตรงนี้ผมอาจจะปลูกผักในอนาคตนะครับทำการปลูกผักปลูกเกษตรอะไรต่างๆอ่ะ ก็เราควรคิดไว้เลยนะครับว่าเราจะทำยังไงในอนาคต โอเคเดี๋ยวเรียกหมาป่ามาก่อนแล้วกัน หมาป่านี่เป็นตัวตัวจำเป็นเลย แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ทำให้ผมได้มาทุกวันนี้ก็คือ เจ้าอ่า เขาเรียกว่าแรปเตอร์เนาะแล้วก็ เทโรดอนต่างๆอ่ะผมจะสร้างอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเสมอกันเอาเป็นว่า ตัวพีโอเมียเนี่ยเอ้ยพาราเซอร์เนี่ยเขาจะไม่ตีเรานะไม่ทำร้ายเราเราก็ปล่อยเขาไปก่อน อนาคตผมเคลียร์หมดแน่ อืม โอเคมีไฟเบอร์ไหมเนี่ย ถามว่ามีไหม เออเราต้องดูไฟเบอร์ด้วยดิดูหลายๆประเด็นด้วยดิ เอออะไรวะ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคผมขอหาใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าไฟเบอร์ตรงนี้ไม่ค่อยมีนะครับอ่ะก็ต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับ พื้นที่มันมันอาจจะดีแต่ว่าไฟเบอร์เนี่ยค่อนข้างน้อย เฮ้ยนี่ไงแถวๆนี้ก็มีไฟเบอร์นะ อาจจะอาจจะมาฟาร์มแถวๆนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่ะโอ้นี่ไงโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมขอเปิดภาพขึ้นก่อน อ่ะตรงนี้นะครับค่อนข้างมีไฟเบอร์เยอะอยู่ เอาเป็นว่าเอาตรงนี้แหละ เอามาป่าผมละ เดี๋ยว โอเค มานี่มานี่ ไอ้นมตามเข้ามาลูก เนี่ยเราจะสร้างตรงนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม พอดีพอดีพื้นที่พอดีเลย โอเคนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ ถือว่าพื้นที่พอได้ เนี่ยเนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยโอเค เพราะว่าไฟเบอร์อะไรก็เยอะอ่ะ โอเคสร้างตัวนี้มาก่อนเดี๋ยวจะทำการวางแล้วก็วางตู้ใส่ลงไป น่าจะสร้างได้กว้างอยู่นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าพื้นที่ก็ ดูไม่แคบไม่อะไร กว้างมากด้วยซ้ำ อ่ะสร้างพออยู่พอได้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่า มันมีเวลาที่จำกัดหน่อยนิดนึงอ่ะ ก็ต้องรีบๆสร้างรีบๆทำ โอเค ได้มาทั้งหมดกี่อันห้าอัน ผมจะทำประมาณ เอ่อ สามคูณสี่ไหม อ่ะสามคูณสี่ก็ ดูดีไปอ่ะก็พอได้นะ สามคูณสี่กว้างไปไหมกว้างอยู่นะ เราจะทำเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วกันนะครับคุณผู้ชมจากจากที่ผมสังเกตผมละก็คือการทำบ้านหลายๆชั้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละเราต้องดูปัจจัยการสร้างด้วยว่าเราต้องสร้างอยู่แบบไหน อ่ะอนาคต อ่ะโอเค มันน่าจะไม่มีสัตว์อันไหนมาทำร้ายเราหรอกเพราะว่า มันก็น่าจะปลอดภัยนะแถวๆนี้อ่ะโอเค หนึ่งแล้วก็สอง ไปอีกน่าจะไม่ได้นะครับผู้ชมน่าจะได้ประมาณนี้ สามคูณสี่เหรอสองสาม โอ้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แล้วนะครับถ้าไม่สร้างมาตรงนี้ ขาดอะไรวะ โอเคมา ปึ๊บป้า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  โอเค น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละบ้านไม่ไม่ไม่สร้างกว้างเกินไป โอเค ทีนี้เราจะสร้างเป็นทางออกเป็นตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่ะสร้างเป็นตัวนี้ โอ้ได้อันเดียว ปึ๊บปึ๊บอ่ะเราจะหันแบบนี้ออกมานะครับสร้างนานหน่อยนิดนึง เฮ้อ โอเคไปละช่างเขานะครับคุณผู้ชมปล่อยไป ไม่ได้มีอะไรกับเราอยู่แล้ว โอเค ปึ๊บเข้ามาปึ๊บหันเข้ามา แล้วทีนี้ก็จะทำการขึ้นชั้นสองเป็นแทชนะครับคุณผู้ชม โอเคล่วงไปอย่าไปทำร้ายน้องเขา โอ้แล้วมันมาทำร้ายผมเนี่ย โอเคขุดไม้กันต่อนะครับ ต้นนี้ขุดไม่ได้เหรออ๋อมันอยู่ในหินนี่ว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคทำอีกสักประมาณสี่อันลองดูจะพอหรือเปล่าสามอันก็น่าจะพอนะครับคุณผู้ชมตรงนั้น โอเค สร้างบ้านเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสร้างหวือหวาอลังการงานสร้างอะไรนะครับ โอเคผมน่าจะวางผิดละ อ่ะวางก่อนสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ทุบออก แล้วก็พังกลับมาแล้วก็ วาง วาง ทุบออกเพื่ออะไรวะ ก็ใส่เข้าไป หิวน้ำวะคุณผู้ชม โอ้ยอะไรวะเนี่ย ปึ๊บอ่ะอันนี้ก็จะทำเป็นประตูทางออกนะครับอันนี้เราจะเปิดเปิดโล่งเลยเปิดโล่งให้มันเป็นทางแบบนี้เลย ซึ่ง ก็ดีไซน์ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนะ กินน้ำก่อนเนี่ยก็ เดินทางลงมาเนี่ยครับแล้วก็ ดื่มน้ำได้เลยเออเป็นไงล่ะ จริงๆผมจะทำสะพานลงมาด้วยซ้ำอนาคตอะ ทำเป็นที่เดินทางลงมาแต่ยังไม่แน่นอนหรอกครับคุณผู้ชมก็ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ เดี๋ยวฟาร์มเป็นไฟเบอร์ก่อน นับดูก่อน อ่ะหนึ่ง สองสามสี่สี่ อ่ะสิบเอ็ดอันนะครับคุณผู้ชมสิบเอ็ดอัน โอ้อะไรโคตรเยอะ สิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ อ่ะเรียบร้อย หลังคาจะใส่ยังไงทีเนี้ย เออปึ๊บ อ่ะตัวนี้แหละหลังคานะครับ โอเค ทีนี้ก็คราฟตัวนี้มาหนึ่งสอง ปึ๊บใส่ ปึ๊บอ่ะทีนี้ก็ ใส่ตัวนี้ เรียบร้อย มันทำไมจะใส่มันใส่ยังไงให้ถึงอ่ะเอออย่างนี้แหละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลง แล้วก็ เอาไปใส่ เอ้าเราใส่ไม่ได้ด้วยประเด็นน่ะ ทำไมเป็นแบบนี้วะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย มามาดิเราจะเอา โอ้ ตกอีกแล้วคุณผู้ชมอะไรวะ โอ้ลูกอีกมาเปลี่ยนพ่อดิ โอ้อะไรวะ จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย มาเดี๋ยวผมขอไปหาอุปกรณ์ให้มันครบก่อนดีกว่า เหลืออีกนิดเดียวเอง โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค น่าจะพอนะวันนี้สร้างบ้านอย่างเดียวเลยใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วตอนนี้ หลายนาทีแล้ว น่าจะเยอะอยู่ โอ้เนี่ยมันบังคับยากครับคุณผู้ชม โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ทำการ ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ อ่ะ สามแล้วก็ สี่โอเค น่าจะเพียงพอละครบละ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน โอเคตรงนี้นะ โอ้ย ไซเบอร์ทูธหรอมาดิ จะไซเบอร์ทงไซเบอร์ทูธก็มาดิ ไม่สามอ่ะให้สามอ่ะ ให้สามอ่ะเออมาดิ เออ โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ้านของผม ก็ หน้าบ้านก็ไม่ได้เอาอะไรใส่เลยนะครับ โล่งๆไปเลย โอ้ออกไม่ได้ด้วย มันก็มีสัตว์อันตรายนะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะเยอะมากด้วย อ่ะผมจะเอาไว้อย่างนี้แหละเว้นตรงนี้ เมื่อกี้เห็นแรปเตอร์มันขึ้นไม่ได้นะ อ่ะ ก็โอเคเอาเป็นว่านะครับใส่ประตูก่อน ประตูทางนี้จะเอาเป็นแทสนะครับโอเค แทสมา แล้วก็ใส่ประตูเข้าไป อ่ะปิด โอเคเรียบร้อย เปิดเตียงนอนล่ะ ยังไม่ทำเลย โอเค ไม่ทำไม่ได้ อ้าวแล้วก็วางไม่ได้ด้วยทีนี้ เราจะไปวางตรงไหนอะคุณผู้ชม บ้านอะไรวางที่นอนก็ไม่ได้ เออ ตรงนี้วางได้ปะเดี๋ยวเราจะมาสร้างตรงนี้เพิ่มดีกว่า โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ นานมากแล้วตอนนี้ ก็โอเคครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ โอเค บ๊ายบายครับ